I always wanted to have powers.
This is just the beginning. The universe needs your protection. Are you ready to embrace this?
I'm ready.
มาดามเว็บวันนี้ในโรงภาพยนตร์
จากนามา6 ปี แต่ฉันนี้ไม่เคยลืมเลย บ้านนาราตรีอย่างนี้เอ่ยเพราะฉันได้เคยร่วมรักกับนางมา สองเราเคยอยู่เคียง ร่วมเรียงอยู่กลางทุ่งนา ขาดไทยดำกลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันเพียงสองคน อดีตรักนั้นยังปักลวงใจยังห่วงห่วงกังวล จากนาไม่ลืมหน้ามน เพราะพี่เป็นคน บ้านนาเดียวกันไม่ลืมไม่ลืมบ้านนอก อยู่บางกอกไม่เคยจะลืมจอมขวัญ จากนา มาตั้งหลายวัน ส่วนหัวใจฉันนั้นไม่ลืมบ้านนา ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดท่าตะคล้อ8 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 67นะครับ อย่าลืมมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะฮะณ วัดท่าตะคล้อ จากนามา5-6 ปี แต่ฉันนี้ ไม่เคยลืมเลย บ้านนาราตรีอย่างนี้เอ่ยเพราะฉันได้เคย ร่วมรักกับนางมา สองเราเค ยอยู่เคียงร่วมเรียงอยู่กลางทุ่งนา คาดไถดำกลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันเพียงสองคนอดีตรักนั้นยังปากสวงใจยังห่วงห่วงกังวล จากนา ไม่ลืมหน้ามนสำรวยคนจนลูกบ้านนาเดียวกันไม่ลืมไม่ลืมบ้านนอก อยู่บางกอกไม่เคยจะลืมจอมขวัญ จากนา มาตั้งหลายวันส่วนหัวใจฉันนั้นไม่ลืมบ้านนา ครับก็อย่าลืมนะฮะ ไปปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับผม ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ปิดทองฝังลูกนิมิตณวัด ท่าตะคล้อ ตำบลท่าตะคล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทุกค่ำคืนก็มีมหรสพให้ท่านชม นะครับ หลายชนิดด้วยกันนะครับคืนสุดท้ายวันที่ 18 กุมภาพันธ์พบกับ ลูกพี่ของกับผมครับผมลูกพี่ YouTube ครับ <laughs> พี่ออส 4S ครับผม <laughs> พี่ออส 4S ผมไปนะครับเป็นรำวงชาวบ้านขวัญใจตลอดกาลของบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั่วไปทั่วโลกทุกจังหวัดทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลทุกสถานที่นะครับผม ครับก็ ขอให้ท่านพ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองขอให้ทำมาค้าขึ้นนะครับผม ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงตลอดทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีรวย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 อันนี้มันชื่อผมนะครับรวย <laughs> ให้พ่อว่าพี่น้องรวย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 นะครับ ครับรักใคร่สามัคคีปรองดองรักชาติรักศาสนารักพระเจ้าอยู่หัวรักพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์รักพระราชินีด้วยนะครับครับ รักกันไว้นะครับผมอย่าถ้าเกลียดกันนะครับผม <laughs> นะครับก็จะมีความสุขความเจริญกันทุกๆท่านทุกๆคนครับกราบสวัสดีจากช่อง YouTube ดังไกลทั่วโลก แห่ง บ้านท่ากระทุ่ม หมู่บ้านวันเพ็ญตำบลแสนตออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี มี2ช่องนะครับ หากว่าพ่อแม่พี่น้องทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนประเทศไหน อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ฮะ อยู่ใกล้อยู่ไกลหรืออยู่สวิตเซอร์แลนด์หรืออยู่อเมริกาหรืออยู่ที่ ยุโรปก็หรืออยู่ญี่ปุ่นนะครับ เวียดนามเหนือเวียดนามใต้อะไรก็ส่งมาเลยครับผมนะ รับใช้ยินดีท่านตลอดเวลานะครับผมกราบสวัสดีครับจาก YouTube ดังไกลทั่วโลก สำรวยพาเพลินและรวยจันทนา2ช่องนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดท่ามะกาทุกๆคืนทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีนะครับผมณวัดท่าไม่ใช่วัดท่ามะกาครับผมลืมแล้วผมวัดท่าตะคล้อครับวัดท่าตะคล้อวัดท่าตะคล้อวัดท่าตะคล้อตำบลท่าตะคล้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีปิดเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ กล่าวคำว่าสุขสวัสดีเจริญสุขทุกๆท่านทุกๆหลังคาเรือนนะครับผมทุกไม่ว่าเด็กและผู้ใหญ่นะครับ สวัสดีครับ